นี่ มันกระเป๋าตังค์นี่ ลูกค้าลืมไว้แน่ๆเลย ทำไงดีเนี่ย อ๋อ เอาไปให้ผู้จัดการดีกว่า คุณดาวคะ
มีอะไรเหรอชม
พอดีมีลูกค้าลืมกระเป๋าไว้ที่โต๊ะค่ะ
ไหน ดูซิ
นี่ค่ะ ฉันว่าในกระเป๋าน่าจะมีนามบัตรของลูกค้าอยู่ ลองหาดูไหมคะ เผื่อจะได้ติดต่อคืนให้ลูกค้าค่ะ
เดี๋ยวฉันจัดการหาทางติดต่อคืนให้ลูกค้าเอง
ค่ะ
ชมพู่นี่เป็นคนดีจังเลยนะครับ ถ้าเป็นคนอื่นเก็บได้ คงเอาไปแล้วล่ะ
ฉันดีใจจริงๆนะ ที่มีพนักงานดีๆอย่างเธอ ฉันภูมิใจในตัวเธอมากเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
เธอไปทำงานต่อเหอะ เดี๋ยวเรื่องกระเป๋านี้ฉันจะจัดการเอง
ค่ะ
เงินเยอะเลยอะนะ
โอ้ มีบัตรประชาชน มีนามบัตรด้วยนะครับคุณดาว
จริงด้วย
คุณดาวจะจัดการเรื่องนี้ยังไงล่ะครับ
จัดการยังไงอย่างนั้นเหรอ นี่เป็นส่วนของนาย แล้วเอากระเป๋าใบนี้ไป นายรู้ใช่ไหม ว่าต้องจัดการกระเป๋าใบนี้ยังไง
รู้ครับคุณดาว
ดี งั้นรีบไปจัดการกระเป๋าใบนี้เลย
ครับ
คุณลูกค้ามากี่ท่านคะ
ผมไม่ได้มากินข้าวครับ ผมมาหากระเป๋าเงินของผมครับ เมื่อเช้าผมมากินข้าวที่นี่ ผมน่าจะลืมกระเป๋าเงินไว้ตรงนี้ครับ
กระเป๋าสีอะไรคะคุณลูกค้า
กระเป๋าสีดำ ใบประมาณนี้ครับ
อ๋อ ฉันเอากระเป๋าไปให้ผู้จัดการเก็บไว้ให้คุณลูกค้าแล้วค่ะ
จริงเหรอครับ
ใช่ค่ะ คุณลูกค้าตามฉันมาเลยนะคะ เดี๋ยวฉันจะพาไปเอากระเป๋าที่ผู้จัดการค่ะ
ครับ ขอบคุณคุณมากเลยนะครับที่เก็บกระเป๋าเงินมาให้ผม
ยินดีค่ะ คุณดาวคะ ลูกค้าที่ลืมกระเป๋าไว้เขามาเอากระเป๋าแล้วค่ะ
กระเป๋าอะไร
ก็กระเป๋าที่ฉันเอาให้คุณดาวเมื่อตอนเช้าไงคะ
อะไร เธอเอากระเป๋ามาให้ฉันเมื่อไหร่ ฉันไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย
คุณดาวพูดแบบนี้หมายความว่าไงคะ
เอ้า อีนี่ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่รู้เรื่อง หรือว่าเธอเก็บไว้เองแล้วโยนความผิดมาให้ฉันหรือเปล่า
เราว่าคุณดาวพูดถูกนะครับ เรากับคุณดาวไม่รู้เรื่องกระเป๋าอะไรนั่นเลย เราว่าเธอต้องเก็บกระเป๋านั้นไว้เองแน่ๆ
นี่นาย อย่ามากล่าวหากันนะ คุณลูกค้าคะ ฉันไม่ได้เอากระเป๋าตังค์ของคุณลูกค้าไปจริงๆนะคะ
ขอโทษนะคะคุณลูกค้า เอาอย่างนี้ไม่ชม ในเมื่อเธอบอกว่าเธอไม่ได้เอากระเป๋าไป งั้นฉันขอเช็คกระเป๋าของเธอได้ไหมล่ะ
ได้ค่ะ คุณดาวไปเช็คกระเป๋าของฉันได้เลยค่ะ
ดี งั้นไปเลย เชิญคุณลูกค้ามาด้วยค่ะ
ครับ
เอากระเป๋าของฉันไปเช็คได้เลยค่ะ กระเป๋านั่นมีอยู่ในกระเป๋าของฉันได้ไง
กระเป๋าใบนี้ใช่ของคุณลูกค้าหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ เงินของผมหายไปไหนหมด
คุณลูกค้าต้องเชื่อฉันนะคะฉันไม่ได้เอากระเป๋าเงินของคุณลูกค้าไปจริงๆนะคะ
แล้วกระเป๋าเงินของผมไปอยู่ในกระเป๋าของคุณได้ยังไง
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
หลักฐานชัดเจนขนาดนี้แล้วเธอยังจะแก้ตัวอะไรอีก ฉันผิดหวังในตัวเธอจริงๆ
คุณดาวก็รู้อยู่แก่ใจว่าฉันเอากระเป๋าเงินของลูกค้าให้คุณดาวไปแล้วคุณดาวทำแบบนี้กับฉันได้ไง
เราว่าเธอยอมรับมาเหอะ ว่าเป็นคนขโมยกระเป๋าของคุณลูกค้าไป
ฉันไม่ได้ขโมยนะ
ถ้าไม่ได้ขโมย แล้วมันมาอยู่ในนี้ได้ยังไง
เธอเอาเงินของคุณลูกค้าไปไว้ที่ไหนหมด
ฉันไม่ได้เอาไป ฉันไม่รู้
คุณจะรับผิดชอบเรื่องนี้ยังไง
ใจเย็นก่อนนะคะคุณลูกค้า เรื่องนี้ฉันจะจัดการให้เองค่ะ รับรองคุณลูกค้าได้เงินคืนจากอีหัวขโมยนี่แน่นอน
ได้ ผมจะให้เวลาคุณครึ่งชั่วโมง ผมต้องได้เงินของผมคืน ไม่ ผมจะแจ้งตำรวจมาจับคุณ
คุณลูกค้าต้องเชื่อฉันนะคะฉันไม่ได้เอาไปจริงๆนะคะ
ผมว่าเราไปหน้าร้านกันเถอะครับ ลูกค้าน่าจะเข้าแล้ว
น่าผิดหวังชะมัด
คุณดาวนี่ฉลาดจริงๆเลยนะครับที่คิดแผนแบบนี้ได้ แค่นี้ความผิดทั้งหมดก็ไปตกอยู่ที่ชมพู่คนเดียว สุดยอดเลยครับ
แน่นอนสิ ถ้าฉันไม่ฉลาดแล้วจะได้เป็นผู้จัดการของที่นี่ได้เหรอ
อย่างนี้นี่เอง
คุณครับ เป็นไงบ้าง ตกลงคุณรู้หรือยัง ว่าใครเป็นคนเอาเงินของผมไป
ฉันคิดว่าต้องเป็นพนักงานคนนั้นแน่นอนเลยค่ะ เพราะหลักฐานก็ชัดเจนแล้ว
แล้วพนักงานคนนั้นอยู่ไหน เรียกมาหาผมเดี๋ยวนี้
ได้ค่ะ ชมพู่ ชมพู่ มานี่สิ ลูกค้าเขาจะเอาเรื่องเธอ คนนี้แหละค่ะ ที่เป็นคนเอาเงินไป จับมันไปเลยค่ะคุณตำรวจ
ผมว่า น่าจะเป็นคุณสองคนมากกว่า ที่เป็นคนเอาเงินของผมไป
<laughs> นี่คุณลูกค้าพูดอะไรเหรอคะ ฉันเนี่ยนะจะขโมยเงินของคุณลูกค้าไป เมื่อกี้คุณลูกค้าก็เห็นแล้วนี่ว่ากระเป๋าตังค์ของคุณลูกค้าอยู่ที่อีหัวขโมยนี่
ผมมีเซนส์ว่า พนักงานคนนี้ ไม่น่าเอาเงินของผมไป รอแป๊บนะ
นั่น คุณลูกค้าจะทำอะไรอ่ะ
พอดีผมแอบเอามือถืออัดเสียงเอาไว้น่ะ ทำไมมันแปลกๆวะ น้องพนักงานคนนั้น เป็นคนเอาเงินของเราไป แล้วทำไมเขาถึงทิ้งหลักฐานโดยการ เอากระเป๋าเงินเราไปไว้ในกระเป๋าของเขาด้วยล่ะ
คุณดาวนี่ฉลาดจริงๆเลยนะครับ ที่คิดแผนแบบนี้ได้ แค่นี้ความผิดทั้งหมดก็ไปตกอยู่ที่ชมพู่คนเดียว
แน่นอนสิ ถ้าฉันไม่ฉลาด แล้วจะได้เป็นผู้จัดการของที่นี่ได้เหรอ
นี่เป็นเสียงของพวกคุณสองคนใช่ไหม
คือ
พวกคุณสองคนทำแบบนี้ทำไม สิ่งที่พวกคุณสองคนทำ เกือบทำลายอนาคตของเขาแล้วรู้ไหม
ฉันขอโทษค่ะ
ผมว่าเราไปคุยกันต่อที่โรงพักดีกว่านะครับ คุณด้วย
ผมไม่รู้เรื่องนะครับ เขาเป็นคนบังคับผมครับ
หลักฐานชัดเจนขนาดนี้แล้วอ่ะคุณยังจะพูดว่าไม่รู้เรื่องอีกเหรอครับ เชิญไปโรงพักครับ